ฝนตกหนักยังไม่หมด กรมอุตุเตือนอากาศเริ่มเย็นลงฤดูหนาวใกล้แล้ว วันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยยังคงเผชิญกับสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักบางพื้นที่กรมอุตุนิยมวิทยา ที เอ็ม ดี เตือนว่าอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ทำให้เกิดฝนตกหนักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้อากาศจะเริ่มเย็นลงโดยเฉพาะในภาคเหนือและอีสานตอนบนซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเรากำลังเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แต่ทำไมฝนตกหนักยังไม่หมดตอบคำถามนี้กรมอุตุอธิบายว่าเป็นเพราะร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนพร้อมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทยทำให้เกิดฝนตกหนักบางพื้นที่กรมอุตุขอให้ประชาชนในบริเวณเหล่านี้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วย สำหรับผู้ที่ต้องการเดินเรือกรมอุตุเตือนว่าบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์ฝนสะสมสิบวันล่วงหน้า สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากแบบจำลอง ที เอ็ม ดี ดับเบิลยู อาร์ เอฟ ดี เอ ของกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงให้เห็นว่า ช่วง สิบสองถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังมีฝนกระจายและตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะในภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ซึ่งเกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำและร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณเหล่านี้ทิศทางลมแปรปรวนทำให้ต้องระวังฝนตกหนักและฝนสะสม ช่วง สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือและอีสานตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนยังไม่ขาดเม็ด ช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลมตะวันออกเริ่มพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองในช่วงแรกและจากนั้นมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาทำให้อากาศเริ่มเย็นลงโดยเฉพาะในภาคเหนือและอีสานตอนบนสัญญาณเข้าสู่ฤดูหนาวเริ่มชัดเจนแต่สำหรับภาคใต้ยังมีฝนต่อเนื่องและมีตกหนักบางวัน คำถามที่น่าสนใจคือทำไมฤดูหนาวของปีนี้จะเริ่มชัดเจนกว่าปีก่อนคำตอบอาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลกซึ่งเป็นหัวข้อที่ยังคงเปิดโอกาสให้ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่แน่ชัดคือเราควรเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงโดยติดตามข่าวสารและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างสม่ำเสมอ คุณคิดว่าเราควรเตรียมตัวอย่างไรสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงชวนให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย